เรากำลังจะไปเยาวราชกันนะ แต่เขินมากเรากำลังจะไปเยาวราชกันแต่ว่าเขินมากเพราะว่ารู้สึกว่าตุ๊กตาเยอะเกินไป ก็เลยแบบเขินอะค่อยเยอะไปปะวะ ไม่เยอะหรอ โอเคไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอ้โห คือเยอะเกินดิ
ไม่
ดูสิ
ตอนนี้มี
พี่เบลทำไมตุ๊กตาเยอะจังคะ
ดูเพื่อนกูค่ะเยอะกว่ากูอีก10 เท่าค่ะ1 2 3 4 5 6
ที่เอามืออีกสองตัว
6ค่ะ7ค่ะ เออ งงปะล่ะ กูแค่3ค่ะนี่คือแบกมาทั้งร้านค่ะ อุ้ยไปเร็วรถมาแล้ว หอยบูมาสับ นี่ค่ะหอยเยอะกว่ากูอีกค่ะโอ้โหแล้วก็นี้ด้วยค่ะ
โดเรมีค่ะ
นี่ค่ะข้างหลังนี่ค่ะและในมืออีกจ้างงว่า ค่ะก็คือเดอะแก๊งที่กำลังจะไปเยาวราชด้วยกันแล้วก็รอรับใครนะ
ปูทาม
ปูทำคือใครอ่ะ
ปูทามคือพ่อลูกหนึ่ง เรามีลูกแล้วหนึ่ง
และอันนี้คืออะไรอะตุ๊กตาเต็มเลยอะ
เบบี้
นี่นะคะน้องอ่านเอามาแจกทุกคนเลย ก็ละตัวขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้แบบเต็มบ้านเอามาปล่อยของออก หมดไป 12,000ซื้อไปเยอะมากซื้อไปเรื่อยๆพี่ออย
เดี๋ยวต้อง สรรพากรตรวจค่ะเสียภาษีถูกต้องใช่ไหมคะ
ไม่เคยมี ไม่เคยมีประวัติไม่ดีครับ
อ๋อเพราะว่า Provident Fund ต้องเสียภาษีก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ นี่คือเรารอใครคะ
ปูทามค่ะ
เขาคือใครอ่ะ
ปูทามคือเนปาล people
แล้ว
he's coming
หรอ
I will give this to him.
โอเคตอนนี้เราอยู่ไหนอ่ะ
วัดมังกร station. We are in the exit one.
แล้วจะไปไหนต่อ
I don't know yet. What should we go?
ไชน่าทาวน์ค่ะ
ไชน่าทาวน์ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปร้านไหนค่ะ ไม่รู้ว่า I don't know which restaurant we want to go.
I don't know too มา แต่คือให้อูทำอ่ะลงแล้วก็หยุดห้ามเดินไปไหนเลยขาด แล้วก็ส่ง location มา
แต่เพิ่งเขายังไม่รับ ยังไม่รับยังไม่รับยังไม่รับ เอ้ารับแล้ว
ฮัลโหลค่ะ แล้วพี่อยู่ตรงไหนกันแล้วอะคะ ก็อีกไกลไหมคะกว่าจะถึงสถานีรถไฟฟ้าพวกหนู900 เมตรคือประมาณ9 นาทีปะ อ๋อ3 นาที ใช่ค่ะเราอยู่รถไฟฟ้าใต้ดินประตูออกหนึ่ง อ๋อ ค่ะ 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 ไม่รู้ค่ะแต่ว่ามันวิ่งได้ทางเดียวนี่ยังไง
ไปงานเลย
วันเวใช่ไหม
ใช่
อ๋อพี่ก็จอดตรงไหนก็ได้ค่ะพวกหนูอยู่ตรงห้างอะไรคอสโตอะไรสักอย่างเนี่ย
ต้องบอกค่ะ
ตรงแยกแปรนามเลยอะค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะตรงนั้นแหละค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพวกหนูรอ
อ๋อแยกแปลงนา
ได้ค่ะได้ค่ะ
สว่างสิ่งกลางแว่น
ก็คือกูไม่เข้าใจว่า CEO รวยแต่ไม่ซื้อซิมเน็ตงงปะ
ทะเบียนอะไรนะคะ เลขทะเบียนจำได้
ไปถือ CEO นะคะเสื้อนะ
คนไทยเลข 6805 กม680สีขาว Honda
มาอยู่ไทย5 วัน
ฟรีทุกอย่างเป็นของ US Conference ค่ะเป็นของ
มีทุกอย่าง ยกเว้นอะไรปะยกเว้นซิมเน็ตไม่ซื้อมา
ขายฟรีฟรี100%
เออฝรั่งบอกเพื่อนดิมึงซื้อซิมเน็ตมาทีดิ งงไปหมดแล้ว But Thailand have small SIM card.
Yeah, I should have, but I already have like five SIM cards from different countries.
Can you say hi my channel?
She walk. She a YouTuber.
โอเคครับ
You guys have to wait long time? Not long.
Not too long, along 20 minutes.
Hi.
อันนี้คือเพื่อนถามว่ารอนานหรือเปล่าเราก็ตอบไปว่าก็ไม่นานนะแค่20 นาทีเอง คือยังไงก็นานอยู่แหละค่ะ แต่เพื่อนน่ารักเพื่อนน่ารักไหมคะ ตอนนี้เรากำลังไปไหนนะ
ไปอุ๊ย ไปที่ไชน่าทาวน์ค่ะ
โอเค
เรากำลังจะไปหาอะไรกินแต่ว่าตอนนี้ฝนปรอย
ได้งั้นเราต้องหาร้านนั่งก่อน สักกินลงป้าเจอกัน เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกัน
นี่นะคะ
ได้กินกี่โมง
หัวใจหมู
แล้วหัวใจหนูอยู่ไหนล่ะคะ
หัวใจหนูไม่รู้อยู่ไหน
คนเยอะมาก foreigner ก็เยอะมาก แต่ว่าไทยแลนด์เป็นประเทศที่สวยนะคะ แล้วก็เยาวราชก็คือ Lisa มาถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อย
I'm a rockstar. เอ้ย
แต่สภาพคือไม่ล็อกตา นะ
Section that Lisa film here for the music video.
ที่ไหนอ่ะ
Celebrity intersection. They close all the roads and they film the music video here.
อ่า
Last year or last month, I cannot remember the exactly time.
โอเคค่ะ
ทุกประเทศค่ะน้องคนเนี้ยมีชีวิตดีมาก
จริงเหรอ น้องไปไหนมาบ้างคะพี่ออม
น้องไปสวิตฮังการีออสเตรีย
ทั่วโลกค่ะ
สเปน
เออ
บาบาบา
ก็คือไปเที่ยวเยอะกว่าเราอีกอะสวัสดีค่ะ
ตอนแรกน้องคือแบบหน้าแบบไบมากนะ ตอนนี้คือแบบ
เออ
ผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
ได้หมด
เป็นเอาไบเซ็กชวล
ไปเซ็กชวล
แล้วแต่
นะ
That's smart baby.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ so cute อยากกินไอติม มันมีไส้ข้างในหรอ
ไม่ใช่ไส้สังขยา
อ่า
อ๋อ อยู่นี่ โอเค
โอ้ยเหมือนปอบลงตอนเนี้ยทุกคนแบบ
อ่ะ คนละจิ้มสองจิ้มเอาเลยค่ะอุท่าม เจ๊ไ
โอ้ ร้อนไหม
It's so hot.
อ๋อ it's too hot
I think we cannot
เข้า ตู้เย็นก่อนไหมให้เข้าเซเว่นก่อนไหม
do the hot. เขาตู้เย็น
จะได้แบบว่า
ให้อะไรนะ
Is it hot? Hot, hot. It's very hot. It's too hot. Go here.
เอาชูครีมมาแช่ตู้เย็น
พี่นนท์เคยกินชูโรไหม
เคยกิน
ชูโรเลิศมาก
พอดึงนะ เมื่อกี้เอาไปเข้าตู้เย็น
เนี่ยเข้า
What are you doing? Are you making it cold?
Yeah, make it colder. อ๋อชูโรมาจากภาษาไอ้นี่สเปนเหรอ
โอเค โอเครอ
ชูโร
try try try
But it's a Chinese ชูโร เอาน้ำจิ้มให้เขาด้วยต้องจิ้ม
ไม่มันร้อนมันร้อนมาถือให้ก่อนถือให้ก่อน
You have to eat with pandan.
อุ้ยร้อนโคตร
It is a pandan cream. Eat together, yes.
น้องบีเอาครึ่งหนึ่งไหม
ช่วยกันกินหน่อยค่ะ
So hot โอ้โหร้อนโคตร
เอาเหรอ อ๋อ เพราะว่ามันร้อนมากมันเลยอร่อย
นี่นะคะทุกคน โอ
ชูโร
้
ยาชูโร
so hot.
ปาต้องโก
It's good.
We call ปาต้องโก
We call it puri in Nepal.
ปูรี อ๋อ
ร้อนถึงอร่อย
Have you smelled the pandan leaf?
อืม
It's made from the some herb, Thai herb.
I don't know what kind
มาอิสราเอลเมื่อกี้ก็คือแบบกินไปแล้วอะแบบร้อนๆอะเด็กสามคนอะ อุ้ยร้อนมาก
ก็ไม่มีใคร
ใหญ่มาก
ใหญ่อะไรใหญ่ครับ
<laughs> ขนมใหญ่อะค่ะคือดีไม่ได้เลย อันนี้คือเรามาเพื่อให้ปาท่องโก๋เย็นนะทุกคนงงปะเข้าเซเว่น
It's actually good than what I thought.
ไปกิน ก่อนนะ
ปองโซแล้วหนึ่ง They also have a cocktail. They have alcohol if you want.
Yeah, we can sit and stay inside and have it.
Okay. เฮ้ยหรือว่ามันปิดวะ ปิดหรือเปิดอะ
เออ
No, it's opening.
Do you guys drink?
พี่นนท์ drink ไหมอะกินอะไรปะ
Sorry?
กินแอลกอฮอล์ไหมนะคะ
ไม่กินกี่ชั้นนะมีชั้นเดียวเหรอ อ๋อมีไอติมเยอะเลยนะคะทุกคน
ซื้อเป็นเซตไหมแล้วก็ sharing กัน
ได้
แต่ว่าต้องช่วยกันเลือกรสไอติมพี่ออม กินเป็นเซตไหมอ่ะเราว่ามันเป็นตอนเย็นอย่าเชื่ออย่าเชื่อตอนเย็น
ทำไมต้องไม่เชื่อตอนเย็น เพราะว่าผีจะออกหรือเปล่า
ก็คิดไปได้
ผีอะไรคะผีมัว
ผีไม่มัว ผีจับหัว
ร้านเป็นยังไงบ้างอะ
ผีไม่ผี ผีหักเหรอ
เออ เป็นยังไงบ้างน้องบีม เออเออคอนเทนต์ฉ่ำเวอร์วันเนี้ย
ฟังก่อน
แล้วคือตอนนี้เราแบบว่ามาอยู่ร้านไอติมกันนะคะ แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์กันฉ่ำแล้วก็อิ่มมาก แต่ว่านี่ค่ะโยเกิร์ตพาทัวร์ของเราเนี่ย
แอร์เย็นเนาะ
เออ แล้วก็จริงๆแล้วอูทำก็ยังเลือกไอติมอยู่นะ ส่วนคนไทยก็คือเน้นเลือกเร็วเพื่อมาทำคอนเทนต์แล้วก็ถ่ายรูปต่อนะคะดังนั้นพวกเราก็แบบเสร็จเร็วกว่าบ้าง ไปเดี๋ยวเรารอดูไอติม
ให้ดู exhibition ได้ไหม
ได้เดี๋ยวให้ดูไอติม
มีเมลเบิร์นมีอะไรก็ไม่รู้แต่ละเมืองนะเจอนะต้องแบบต้องไปดูใกล้ๆมันจะเป็นเขาถักงานถักออกมา แต่ถ้ามองอย่างนี้มันจะมองเห็นเป็นภาพไงแต่ถ้าไม่มองใกล้ๆมันจะเป็นเมเปิล
No, no,
What you think?
Why?
Why
don't.
don't believe evening? What does it mean?
Don't believe in what you think.
Yes มันเขียนนะ don't believe in evening
Don't believe everything.
แปลว่าอะไรวะพี่ออม
Don't believe everything.
อย่าเชื่อใน
Is it idiom?
กลางคืนเหรอ
Yeah, I got the meaning.
What is it?
Means
What it mean อ่ะ
อ่ะฟัง
do not believe everything that you think.
อ่า
อ๋อ don't believe everything in you think.
Yeah, you should not believe everything
Okay, is it idiom?
that you think. Yeah,
Idiom.
อ๋อ idiom
อย่าคิดทุกสิ่งที่ตัวเองเชื่อค่ะ
เราต้องเชื่ออะไรคะ
เชื่อตามความเป็นจริง
เชื่อในสิ่งที่คิดและก็อะไรนะ
เขาบอกว่าอย่าคิดในสิ่งที่ตัวเองคิด
ต้องเชื่อพูดอะไรนะเชื่อในสิ่งที่เฮดอะไรนะพูดดิ
เออ
เชื่อในสิ่งที่เฮดอะไรนะเฮดในสิ่งที่เชื่อ
แล้วทำไมมันถึงใช้คำว่า evening อะ why evening?
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ
เออ
อ๋อ
everything that you think.
everything ไม่ใช่ evening Don't believe everything.
อ๋อก็เห็นว่าแบบ EVEN อ๋อ
Yes, she is released evening, but
โอเคโอเค
actually it's everything.
because I didn't see ing.
Evening doesn't make sense over here.
<laughs> Yes. Yeah, that's why I ask you. We ask you because why evening? <laughs> Don't believe everything.
Why everything okay we don't see ing ค่ะ everything
Everything ค่ะ อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ If
เป็นคู่นะคะตอนนี้เราเป็นคู่นะคะ
อะไรคือคีย์นะคะ
แล้วนี่เป็นขี้นะคะ
Should not be very cold, not too
โสดค่ะ
ตอนนี้ก็คีย์ค่ะ
เฮ้ย ขี้คือขี้หมูขี้หมา งงมาก
ทุกคนเป็นคู่
มาแล้วจ้าหนึ่งอย่าง
เออเดี๋ยวนะแบบ
นี่นะคะ strawberry cheesecake. What is it? Ice cream wrap.
เอออร่อย
How was it?
กูด
It is tasty. It is tasty. อร่อยบีม
กินค่ะคนถ่าย
เป็นค่ะ Very good.
โอ้โห อือหือ อร่อย
อันไหนคือลำเดือดเพลงข้างล่าง
ล่าง
นี่มาสมูทตี้
ของเพล
อ่า ค็อกเทลค็อกเทล
มัน
คือนั่งเป็นขี้กันอยู่ตรงนี้นะคะ งงไปหมดเลย โอ้ยอิ่ม
แอร์เย็นมากเลย
แล้วจะไปที่ไหนกันต่อคะ
ไม่รู้แล้วค่ะจะไปนี่ไงสถานไอ้ตลาด
อันมันยังเปิดอยู่ใช่ไหมคะ
สำเพ็งยังเปิดอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวจะไปคอมเพลนกันต่อ
อ้าวไม่ไหวแล้วเหรอ
หลังจากเยาวราช up to you guys
มันเปิดอยู่ไหมอ่ะ มันปิดกี่โมง
สำเพ็งบินไม่รู้ว่าแต่ว่าตรงที่มันไปมันเป็นปากคลองตลาด
ปากของตลาดเปิดทั้งคืน
ไปดูดอกไม้เหรอไปไหมไปไหม
มันเป็นขายดอกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ไปปากคลอง
แต่ก็สวย
โอเคเดี๋ยวเราจะไปปากคลองตลาดต่อนะ
ต่อ ปากคลองตลาด
อ่ะตอนนี้เรากำลังจะไปปากคลองนะคะ เดี๋ยวกูนั่งตรงพื้นก็ได้ หรือบีนจะนั่งตรงไหน
อยากให้แม่นั่งกับกูนะขอร้อง
เดี๋ยวพี่อันนี้นั่ง
มีปิดแล้วโอเคขอบคุณค่ะจะนั่งได้ไหมอะ
อ่ะ you come first อ้อยคือตกตกเวอร์
ทั้งหมด
วิถีชีวิตยูทูบเบอร์
อันนี้คือจะไปไหนคะ
ไปปากคลองตลาดแล้ว
นี่ ค่ะ
In English ค่ะ
ปากคลองตลาดมีอะไรคะ
ไอ้ตลาดจิบ
ปากคลองตลาดมี flower
อ๋อโอเค
อันนี้ flower คือดอกไม้แต่อันนั้นดอกทอง
ว้า อุ้ย
ต้องลองอยู่นิดนึง
แต่สีเหลืองมาพอดี เอาเราผ่านเยาวราชด้วยเหรอ
ปาดดิ
ใช่ค่ะ
เยาวราชหรอก
คือถึงแล้วนะคะพาเพื่อนมาเดินอันนี้ดอกไม้อันนี้ดอกทอง
Roses Roses
คนตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เดินไปหา MRT ค่ะ แต่คือตอนนี้น้องบีมไปไหนคะ
ไปที่MRT
MRT
สถานีอะไรคะ
สนามชัยค่ะ
MRT สนาม
สนามชัย
มีความลับจะบอกค่ะ
คือบิวไม่รู้จักทางค่ะบิวลอกเข้ามา
อะไรวะ อะไรนะ
แล้วมันก็คือพาพวกเราหลงค่ะตอนเนี้ยแค่ไม่รู้ตัวค่ะ
หลงไม่หลงแน่นอน
แต่จริงๆหลงค่ะบิวไม่กล้าบอกเขา
เดี๋ยวเกิดปิดคลิปให้หน่อยเร็วๆไปละกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ไปหลงด้วยกัน ก็อะไร
โอเคค่ะทุกคนไปละนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย Bye bye, I miss you all. เดี๋ยว send ให้ I will send to you.
มือหันกล้องมา